สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา นี่เลย จัด deck นิทาน deck profile นั่นเองครับ เป็นของสายนิทาน ใบแรกนะครับก็จะใส่เป็นอลิสนะครับ ใส่ไปเลยสี่ใบ ตัวเก่งต้องใส่สี่อยู่แล้ว ต่อมาครับก็จะใส่นี่เลยครับ buddy ของผม น่ารักมากเอมม่าครับร่างสุดท้าย ต่อมานะครับก็จะใส่เป็น Dreaming Happiness หนูน้อยหมวกแดงเอมม่าครับ ใส่ไปเลยสองใบ คือเป็น buddy ของผมอยู่แล้ว น่ารักด้วย ต่อมาก็จะใส่เป็น Moon Rider เอมม่าครับ ใส่ไปเลยสองใบครับ ตัวเก่ง ต่อมาครับก็จะใส่เป็น Memorial Switch หนูน้อยหมวกแดงเอมม่าใส่ไปเลยครับสองใบ ต่อมาครับก็จะใส่เป็นหนูน้อยหมวกแดงเอมม่าครับร่างแรก เอามาบึ้มแล้วจั่วนั่นเอง ผมก็จะใส่ไปเลยครับ กระต่ายขาวผู้เรื่องเลขเฮนรี่ใส่ไปเลยสี่ใบ เอามา search เวทหรือ item ของเราขึ้นมือเลย ต่อมาครับก็จะเป็นใบฟาร์มของเรา นั่นคือ นี่ครับพรานป่าจอแดน ลงมาจั่วแค่นั้นเลยข้าเห็นนิทานใบอื่นหน่อยนะ เอามาใช้แค่นี้แหละ ต่อมาก็จะเป็นนี่เลย ตัวเล่นที่สำคัญ เจ้าหญิงแห่งการตัดเวทของเรานั่นเอง <laughs> ใส่ไปเลยครับสองใบ ต่อไปนะครับ นี่มาเพิ่ม wave ใส่เป็นเฟย์ครับสองใบครับ จะขาดไปไม่ได้นะครับ ถ้ามีเฟย์แล้วต้องมีนี่ครับเอเดนใส่ไปเลยหนึ่งใบ ต่อมาผมก็จะใส่อย่างละหนึ่งนะครับคิต้าครับเพิ่ม penetrate แล้วก็ตัวนี้เอามาลดความเสียหายนั่นเอง ก็จะใส่เป็นตัว reset เกมนะครับ นี่มิสเซีย แล้วก็อีกใบครับเป็นเบอร์โนวาครับ เอามากันตายนั่นเอง เผื่อเราโดนอะไรหนักๆ เราลงมันไปเลย ต่อมาครับก็จะเป็นนี่เลยครับ พิธีกรรมแห่ง Exchange นะครับ ใส่ไปเลยสี่ใบ ใบฟาร์มของเราอยู่แล้ว ต่อมานะครับก็จะเป็น Happiness นะครับสามใบ หรือใครจะเปลี่ยนไปใส่เป็น item เพิ่มอีกใบหนึ่งก็ได้นะครับ ไม่ว่ากัน ต่อมานะครับก็จะเป็น Unfreezing นะครับ ใส่ไปเลยสองใบ ตัวหาของที่ดี ต่อมานะครับก็จะเป็นทีทามายานะครับ ใส่ไปเลยสองใบครับ นี่ครับเผื่อใบสำคัญตกเกตใส่ไปเลยครับประกายดาบของเจ้าหญิงสีชาติใส่ไปเลยหนึ่งใบ นี่เลยครับ Wonder Princess ครับใส่ไปเลยหนึ่งใบ ต่อมานะครับใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้ครับ Miracle Fighter ครับใส่มาเลยหนึ่งใบเผื่อแบบหา item ไม่เจอจริงๆ ใส่ไปเลย ต่อมาครับก็จะเป็นนี่เลยครับแชร์แห่งความคลั่ง ใส่ไปครับสองใบ ต่อมานะครับก็จะเป็นนี่เลย Red Cap Bullet ครับ ใส่ไปกันไปแบบเพิ่ม wave ก็ได้ ใส่ไปเลยครับสองใบ นี่ครับเป็นใบกันที่ดีที่สุดของเรา Buddy Box ครับใส่ไปเลยสองใบ เพื่อโดนยิงเลือดนะครับ ใส่ไปเลยครับ พรแห่งเทพสุริยันหนึ่งใบครับ ผมใส่แค่หนึ่งนะ บางคนอาจจะใส่แบบสองสามอะไรก็ว่ากันไปครับผม ต่อมาก็จะเป็นใบที่เราแพ้ทาง แล้วเราก็จะใส่มาแก้ทางเขาอีกทีหนึ่ง นี่ครับ Royalty ใส่ไปเลยครับสองใบ ต่อมานะครับก็จะไปเป็นใบเพิ่ม wave นะครับเบียวดีมชีฟอนใส่ไปเลยสองใบครับ ผมรู้สึกว่าผมแพ้ทางถามมากเลยเป็น deck นี้ ไม่รู้ผมคิดไปเอง หรือแบบมันแพ้ทางจริงๆนะครับ ผมก็เลยใส่ไปก่อน ต่อไปนะครับก็จะเป็นสองใบสุดท้ายของ deck เรานั่นก็คือ item นั่นเองครับ หาใบนี้ไม่เจอคือ ตายครับผมแค่นั้นเลย มามาทดลอง deck กันครับ ว่ามันจะดีไหม มา เข้า turn ครับจั่วหกเลย ชาร์จสอง โอเค อือเปิดมามืออย่างนี้ อุ้ยดีเลย เข้า turn ครับ สมมุติว่าเราได้เริ่มก่อนจั่ว อืม ชาร์จเป็น มันเลือกยากเลย อ่ะ ชาร์จเป็นคิต้าครับ แล้วก็จวน ชิบอ่า ได้เป็นอลิสมา โอเคครับ เราอาจจะไล่ใบนี้ไปก่อน ไล่ครับ อันฟิตซิ่งเก็บหนึ่งเลือดเหลือเก้า ดูสามใบ ชิป โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว ดูมือก่อน โอเค อ่ะ เอาเป็นนี่เลยเฮนรี่ แล้วก็ ไตดอก ขึ้นมือ ก็จะเซตไปก่อนก็ได้ครับ อ่ะ เซตไปเลย ก็ลงมาเฮนรี่ ซานิเกตหา item นะครับ item สำคัญสุดนะ จะมีเวทมนต์ก็เล่นไม่ได้เหมือนเดิม นี่เลย หาครับ แล้วก็สับไป เอ้ย กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลย เห็นนะเราสวมใส่ไปเลยก็ได้ครับ นี่ จากนั้นลงเป็นใบนี้ครับ ใบนี้มัน combo กับหนังสือยังไง เดี๋ยวผมใช้ให้ดู จ่ายหนึ่ง gauge เลยครับ ใช้ความสามารถของนางครับ เอาเป็น มันสามารถเอาลง drop หรือก็เอาเข้า soul ของ item ก็ได้นะ เอาเป็น สมมุติว่าเรา เดี๋ยวเอามารับก่อนก็ได้ หรือแบบ อ่ะแต่เลือกเราควรฟาร์ม เราดึงตัวนี้เลยครับ เข้าไปใน soul โอ้ย ชนกล้อง ดึงเข้าไปเลยครับ ชึบ จากนั้นนางบอก ได้รับอะไรนะ World ซึ่ง World ของตัวนี้เป็น dungeon ของนาง มี dungeon อยู่แล้ว ไม่ได้รับ World เพิ่มหรอก จวบเลยครับ สองใบ ชึบชึบ อ่า อยู่ได้มาเป็นสองใบนี้ อ่ะครับ โอเค อย่างนั้นทำลายทิ้งไปเลย ตุ้ม ชาร์จหนึ่งจั่วสองครับ ชึบ โอเครอยัลทีกันไว้ จากนั้นเก็บหนึ่งเลือดครับ ด้วย skill ของ item นำนางเข้า soul โอเค อ่ะ ชีลงไปเลยครับ แล้วก็ลงคิด อันนี้ เลเน่ครับ จากนั้นเลเน่โดดมาครับ เห็นนิทานใบอื่น อ่ะ ฮิวไปเลยครับสองเลือดเป็นสิบเอ็ด แล้วก็ดูมือมีห้าใบ ใช้ skill loop เลยครับ เตะ เฮนรี่ครับ เข้าเป็น นี่ ใน soul ของเวทมนต์เลยครับ จากนั้นเวทมนต์ให้จุดสองเลย ชึบโอเคเป็น สองใบนี้ที่มันได้มาใหม่ โอเค มา จากนั้นเตะครับ เตะไปไหนดี อ่ะ เข้า soul เวทมนต์แล้วกัน เดี๋ยวเอามือ เอามือวางไว้ก่อน โอเค เวทมนต์มีสองแล้ว จากนั้นใช้ loop loop ฟาร์มเลย อ่ะ ใช้ skill ของ item ครับ จั่วหนึ่งครับ ชึบ จากนั้น skill ของอลิสครับ เอ้ยเดี๋ยว ผมประกาศ Attack Phase ยัง อ่ะ งั้น Attack Phase ครับ อ่ะ โดดไปครั้งแรกแล้วนะ อ่ะ ใช้ skill ของอลิสครับ ระหว่าง Attack Phase โดดปั๊บ ก็ลงมา ของจาก item จั่วอีก ชึบ ก็โดดเข้าไป แล้วก็โดดออกมา จั่วอีก ชึบ จากนั้นครบสามรอบแล้วเตะทิ้ง ใช้ skill ของอลิสบนมือ จะโดดมาเป็น อ่ะ โดดมาเป็นใบนี้ จากนั้นก็ อ่ะ ตีเลย เมื่อตีครับ มี drop อะไรบ้าง อ่ะ มีคิตต้าครับ สวยเลย นี่เอาเข้า soul item ปุ๊บ ได้เพน ปุ๊บ นี่ จากนั้นเป็น turn ขารับเราก็จะไล่เป็นแบบแบบนี้ก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวผมเล่นขารับให้ดูแล้วกัน ชึบ สมมุติว่าเขาจะตีแล้ว ชึบ ตีใส่กลาง เราโดด ใช้ skill ของอันนี้ เก็บ เก็บเข้าไป ชึบชึบ เป้าหาย จากนั้นก็ ใช้ skill ของ อ่ะ หนังสือเลยครับ โดดลงมาใบแรก จั่ว ในฟาร์มใน turn เขาก็ได้นะ จั่ว อ่ะ เราได้เป็น buddy box เมื่อกี้ อ่า สวยเลย นี่เขาอาจจะตีตัวนี้เพราะว่าเห็นตัวนี้สำคัญ เมื่อกี้ ตัวนี้เตะ ตัวนี้เข้า เขาแบบเห็นตัวสำคัญแล้ว เราก็อาจจะ เขาอาจจะตีมาปุ๊บ เราก็ปล่อยแตะ เก็บหนึ่งเลือด เข้า soul จากนั้นเราเด้งมันออกมาอีกรอบหนึ่งก็ได้ ปุ๊บ skill ของอลิสเกิดทันทีเพราะว่ามันเป็นตัวใหม่ ไม่ติดชื่อ skill เลยนะเราอาจจะโดดเป็น มีอะไรเราโดดมาก่อน ชึบจ่ายหนึ่ง gauge ใครอาจจะหาเป็นเวทเซต ใบอื่นก็ได้นะ หรือใครอาจจะไม่หาก็ได้แล้วแต่ ปึ๊บ เขาก็จะตีเรามาต่ออีก ให้อลิสเราตาย อาจจะตีอลิสเราก็ได้ ปึ๊บเราก็เก็บหนึ่งเลือดเหมือนเดิมก็โดดลงมาอีก พับ แล้วเขาก็ตีมาอีกก็ได้ปึ๊บอ่ะเป็นครั้งที่สาม ปึ๊บเพื่อเขาเขาต้องยังไงต้องตีจอแดนครับปั๊บปึ๊บอย่างนี้ จอแดนก็ปล่อยแตกแล้วเก็บมา จากนั้นเราก็อาจจะไล่เป็นใบนี้ครับชึบ สี่ครั้งนี่โดน เข้าเลือดเราไม่ได้ละ แค่นี้ก็หลับแล้ว เทิร์นหน้าเราอยากเล่นอะไรก็เล่นเลยเพราะว่าแบบ มือเราเยอะมาก ก็พร้อมใช้งาน อ่ะก็จบไปแล้วครับกับ Deck Profile ครับของนิทานใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับขอบคุณมากครับไปแล้วครับบ๊ายบาย